กฎเหล็กที่ CK มีให้กับตัวเองเนี่ยเวลาจะใช้เงินหรือลงทุนเนี่ยที่ CK จะไม่แหกกฎนี้แน่นอน
ถ้าไม่สามารถซื้อสิ่งนี้ได้ 10 รอบได้ไม่ซื้อ ถ้าสมมติว่าทริปเนี้ยผมจะไปมาลดีฟมาลดีฟทริปนี้คือ100,000ผมมีล้านหนึ่งไหมไม่มีไม่ซื้อผมอยากซื้อกระเป๋านี้กระเป๋านี้30,000ผมมี300,000ไหมไม่มีไม่ซื้อ ถ้าคุณอยากซื้อรถ3ล้านแต่คุณไม่มี 30 ล้านไม่ซื้อ เพราะถ้าคุณมี 50 ล้านแล้วคุณซื้อรถ30 ล้านอ่ะคุณจะกลับมาจุดเดิมเป็นทาสของเงินเหมือนเดิม income อ่ะรายได้มันมี 2 ส่วนมันมี active income กับ passive income active income คือว่าเราใช้เวลาของตัวเองไปแลกกับเงิน เราทำงาน9โมงถึง6โมงแล้วเราได้เงินเดือนขึ้นมา อันนี้คือ active income ถ้าเราไม่ลงเวลาเราจะไม่วันได้ หรือเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้เป็นตากล้องก็ได้ วันนี้คุณเข้ามาวันนี้คุณถ่ายวันหนึ่งคุณได้ 7,000 บาท อันนี้คือ active income แต่ passive income คือว่าเราไม่ต้องลงเวลาแล้วมัน generate รายได้ให้กับเรา อาจจะเป็น dividend อาจจะเป็น capital gain ถ้า you ซื้อกระเป๋าซื้อของฟุ่มเฟือยกินเหล้ากับ active income you จะเป็นคนจนตลอดเวลา สมมุติถ้า you ได้ active income มาใช่ไหมครับ100%พยายามดูว่ากินค่าเช่าสิ่งที่จำเป็นอ่ะคือเท่าไหร่ หลังจากที่เหลือไม่ใช้เลย เอาทุกอย่างที่เหลือลง asset ที่ generate passive income ให้กับเรา ถ้าเราสามารถใช้เงินของ passive income เท่านั้นเงินเราจะไม่หมดหมด อันนี้คือปัจจัยเลยครับ
ระหว่างคนที่เป็นทาสของเงินกับคนที่ไม่ใช่เนี่ยมีนิสัยที่แตกต่างกันบ้างครับ
คนที่ไม่ใช่จะไม่ทำงานให้เงิน มีงาน 35,000 กับ 50,000 ถ้าเราเลือกงาน 50,000 เพราะว่าปัจจัยเดียวเลยว่าอันนี้คือ 50,000 อันนี้คือ 35,000 อันนี้คือเราคือทาสของเงิน คำถามสำคัญว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราทำยังไงถึงสามารถหาเงินล้านได้ คำถามสำคัญคือเราต้องเป็นคนยังไงถึงสามารถหาเงินล้านได้ อันนี้คือไม่ได้ทาสของเงิน ไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่ทำงานเพื่อประสบการณ์ ทำงานเพื่อกลายเป็นคนที่คุณอยากที่จะเป็น